อันนี้คือกล่องต้มยำของเฮานะคะ อันนี้ นี่ค่ะ เฮาสิมาเบิ่งซื่อๆนะคะ แต่ว่าแอนบ่ได้ซื้อไปค่ะ เพราะว่าแอนสิเอาเลขแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ไปสั่งของค่ะ หม่องนี้นี่สิขายพวกกล่องโดยเฉพาะเลยนะคะ กระทะเมืองนอกนะคะ สิมีแต่แบบนี้ค่ะ เว้าพื้นว่าเพิ่นบ่ติดนะ เพิ่นบ่ติดแท้ แต่ว่าเพิ่นหนักค่ะหมู่เจ้าค่ะ เหตุผลที่เราต้องใช้กระทะมาจากเมืองไทยนะคะ บ่ไหว หนักค่ะ แบบนี้ยิ่งหนักค่ะ ที่แล็บแอนสิซื้อแบบนี้นะคะ รุ่นสั้นค่ะ จะเป็นพวกฝ้ายถุงนะคะ แล้วจะไปเอาแก้วกาแฟกันค่ะหมู่เจ้าค่ะ นี่ค่ะ แก้วกาแฟของเรานะคะ กระดาษเขียนบิลค่ะ ที่เฮาใช้กันนะคะ ถุงมือนะคะ เฮาก็สิมีให้เลือกมากมายหลายสีค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่ร้านนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เสียงแจวๆมาอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ ถึงสิเสียงยังบ่สดใสปิ้งปังดีปานใดแอนกะ พร้อมที่สิบริการคือเก่าเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆคะถ้าสมมติว่าอาหารของแอนนั่นขาดอยู่ในบุฟเฟ่นี่ แอนกะจั่งสิไปเฮ็ดมาให้เบิ่งค่ะว่า อาหารของเฮาเมนูของเฮาเฮ็ดจั่งใดนู่นนี่นั่นเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดถึงการทำกับข้าวของแอนไม่อยากจะดูแค่การขายของของแอนนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวเรามาลุยกันนะคะว่าวันนี้บรรยากาศการขายของของเราสิเป็นจั่งใดค่ะ เดี๋ยวลุยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ Hallå, hallå. Vad ska du ha idag?
Jag äter här.
Äta här buffé. Ja. Hej, hej.
Nej. Jag skulle äta här.
Buffé?
Ja, tack.
Så.
Tack, det räcker med två.
Varsågod. Så. คนที่เขามากินข้าวของเฮานี่นะคะ เขาเฮ็ดงานอยู่หลวงนะคะ แต่ว่าเฮาบ่รู้จักว่า เพิ่นเฮ็ดในด้านใดนะคะ แอนถึงว่าอาหารของเราทุกอย่างเราต้องทำให้แบบว่าสุกจริงๆนะคะ อย่าไปกลัวว่า สิติดว่ากุ้งสิฝอยนู่นนี่นั่นนะคะ ถามว่าทำไมแอนถึงรู้ว่าเขาทำงานอยู่ที่หลวงนะคะ ที่อำเภอนะคะ เขามีป้ายชื่อติดอยู่กระเป๋ากางเกงเพิ่นค่ะเพิ่นนุ่งเสื้อนี่สวมมา แต่ว่าเพิ่นลืมเอาป้ายชื่อออกค่ะ Varsågod. Så, påse.
Yeah.
Tack själv, ha det så bra. Hej hej. Så. Varsågod.
Tack, tack. Hej då. Ha det så bra. Hej då. Hej. Hej, hej. Har du beställt? Ja? Ja. Så det blir 345. Tack så mycket. Ja. Tack, tack. Ha det så bra. Hej, hej. สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคะแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ